ลูกข้า ถ้าเขาตัดลงลึกกว่านี้หนังของข้าคงฉีกออกจนถึงบริเวณกระดูก ข้าเป็นเพียงแค่นักดาบหน้าใหม่ที่ยังฝึกยังไม่มากพอที่จะใช้กระบวนท่าดาบของตระกูลเผิงได้ น่าจะดีกว่าถ้าใช้วิชาดาบที่ข้าปรับแต่งมาตั้งแต่เกิด กังโอนั้นเป็นโลกเป็นโลกที่ต่างออกไป บุคคลใดการปรากฏขึ้นในฐานะผู้แข็งแกร่งจะต้องใช้กำลังฝ่ากังโฮไปเท่านั้น น่าเบื่อชะมัด คึกคึก เขาไม่มีโอกาสตั้งแต่ก้าวขึ้นสังเวียนแล้ว ท่านพ่อกำลังดูข้าอยู่ ในการดวลที่มีดวงตามากมายที่กำลังจับจ้อง ฮึทักษะที่ชี้ไปเส้นทางใหม่ด้วยการแทงตรง กระบวนท่าแรกแทง ฮะ กระบวนท่าที่สองตัดพา ป้องกันการโจมตีโดยการแกว่งกระบี่ไปด้านหน้า กระบี่ที่ตัดขุนเขาจากด้านบน กระบวนท่าที่สามตัดตรง แทงป้องกันและตัด พื้นฐานของวิชากระบี่จากนี้ไป ข้าจะต่อสู้กับเจ้าโดยใช้เพียงสามกระบวนท่าพื้นฐานที่ข้าทำได้ดีที่สุด นี่เจ้าบ้าไปแล้วหรือ ชิงชิงชิง เจ้าคิดว่าโอกาสชนะของเจ้าเพิ่มขึ้นเพียงเพราะกระบวนท่าพื้นฐานพวกนี้หรือ เขาใช้กระบวนท่าพื้นฐานทันทีที่เขาจับกระบี่ มันเป็นได้เพียงแค่เทคนิคดาบของขอทานหรือพวกชั้นสามเท่านั้นแหละ ทำไมคนที่มาจากตระกูลที่มีชื่อเสียงถึงใช้กระบวนท่าพื้นฐาน ทำไมเขาไม่ใช้วิชาตระกูลแล้วใช้วิชาพื้นฐาน ลูก เจ้าเด็กบ้ายังดื้อดึงอีก บ้าเอ๋ย มันกล้าดียังไงที่กล้ามองข้ามเทคนิคดาบของตระกูลเผิง ตระกูลซอนคงสูญเสียความคิดไปแล้ว พื้นฐานของวรยุทธ์ก็สำคัญ รากฐานของแต่ละวิชาดาบมาจากการแทง ปัดป้องและตัดทั้งสิ้น ยิ่งเจ้าเชี่ยวชาญมัน วิชาดาบของเจ้ายิ่งเรียบง่าย แต่วิชาดาบของเจ้ามันช่างวุ่นวายจนดูซับซ้อน ไอ้สารเลว นี่แกกล้ามาสอนข้าหรือ แทง ปัดป้อง ข้าจะ ตัดด้วยเช่นกัน อึก เขารวดเร็วกว่าข้า ชิชิ เหวอ ไอ้หนูสกปรก อึก ศิลปะกระบี่ เจตจำนงเหล็กกล้า ดาบเจตจำนงเหล็กกล้า คิกคิก